วัยรุ่นทุกวัน เออ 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 เออ
ก่อนเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่เลยครับ นี่เลยฮะ ดีห้าห้าเก้าครับวันนี้ ก็สถานที่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เขาก็ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาไม่ทันครับ ผมก็มาทัน ก็อย่างที่บอกผมเลิกงานผมถึงได้มาเนาะ เขาเขาก็ติดตั้งเสร็จแล้ว ก็เสร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เก้า เก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
อ่า ลงจอนะครับ
กี่ดักอีกวย
อันนี้ก็คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เจอกัน ห้าห้าเก้า นะครับ ห้าห้าเก้า
แดงซื้อมาไว้จะกินเบี้ยเขาอ่ะ ครับ
สี่ห้าห้าเก้านะครับ
เขาว่าสัน
ก็เจอกันคืนนี้กันอีกแล้วนะครับ
ไอ้กินน้ำเปล่าเลย ผมถามเขาแล้วเมื่อกี้เอ้าน้ำแข็งได้เข้าไว้กินเบี้ย
นี่ครับ ห้าห้าเก้า ก็ทักทายสวัสดีครับ <laughs> ทักทายทีมงานนันทวันนะครับ
นี่ว่าสันนี่ โอ้
คนตัวเล็ก
เออซื้อน้ำแข็งไว้กินเบี้ยลืมเขาอ่ะ คนตอนหน้าเข้าว่าวัน เออ อ่ะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่าน
ก็ อยู่ในทุ่งนานะครับพิกัดก็อยู่ในทุ่งนา
พ่อใหญ่แม่ตานะครับบ้านใกล้กระไดชิด อ่าอีกสักครู่นะครับเราจะประกอบพิธีด้านศาสนา นะครับในค่ำคืนนี้หลังจากที่
ก็
เจริญพุทธมนต์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตั้งเสร็จแล้ว
ทางภาพยนตร์ โดยนันทวันภาพยนตร์วันนี้ก็จะ
ก็ยี่สิบหกเมตรเนาะจอน่าจะยี่สิบหกเมตร
ทดลองเครื่องทดลองเสียง ตามที่ท่านเจ้าภาพได้ว่าจ้างมานะครับแต่ก็ขอความกรุณา นะครับโดยท่านเจ้าภาพก็ขอความกรุณาญาติพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย นะครับก็ขอความกรุณาอย่าลง ลง เฟซลงไลน์นะครับอย่าถ่ายทอดสด โดยเฉพาะท่านพระครูไปไหนละพูดไปถ่ายทอดอยู่ไหนเนาะ ท่านพระครูบูรพานี่ว่าอย่างนั้นแน่นอน
ตรงนี้ก็จะเป็น
เออเปเล่ด้วยเออเปเล่ด้วยบอกเปเล่พระครูบูรพานะครับ
ที่เครื่องเสียงนะฮะ
<laughs> คอคนคอคนยังไม่มาพระครูโอ้มาแล้วมาแล้ว เออถ้าถ้าคอคนมานี่โอ้ เออไปตรงไหนก็เช็คอินตรงนั้นโอ้
นี่ครับ
จะเป็นอย่างนะครับก็ขอความกรุณานะครับวันนี้ในยุคสถานการณ์เช่นนี้นะครับเราก็ควรระวังนะครับในการมาร่วมงาน
เทอร์โบห้าพันห้าร้อยนะครับ เทอร์โบห้าพันห้าร้อย
ทำบุญร้อยวันให้กับอดีตท่านผู้ใหญ่สุภาพลาภจิตโดยการสวมแมสร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสวมแมสร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอความกรุณานะครับท่านเจ้าภาพก็มี ชุดอสมนะครับมาคัดกรองให้ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับแล้วก็สแกนเครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วก็ ล้างมือนะครับแล้วก็เวลาทานข้าวปลาอาหารก็ ใช้ช้อนกลางนะครับใช้ช้อนกลางแล้วก็ดูแล ความเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยการไม่แออัดยัดเยียดนั่งไม่ต้องเบียดกันนะครับ ยุคนี้ เป็นยุคของโควิด เห็นบอกว่า ทางบ้านหนองอีดำหรือว่าบ้านกระเจ้านี่เมื่อวานนี้ติดไปสามสิบรายนะครับสามสิบรายแต่วันนี้ บอกว่ามีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวนะครับโอ้ถ้าสามสิบหกสิบมันก็ติดมัดบ้านไปแล้ว เพราะฉะนั้น อ่าไม่ไม่เว้นนะครับช่วงนี้มันจะต้องติดแหละครับแต่พวกเราจะต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับต้องอยู่กับมันให้ได้เพราะหลายๆประเทศแล้วเขาเปิดแล้วนะครับสำหรับอ่าเป็นโรคประจำถิ่นนะครับเป็นโรคประจำถิ่น ตามเฮาเป็นไข้หวัดธรรมดานะครับแต่ก็ไม่ควรประมาทนะครับในช่วงยุคนี้เขาบอกว่ามันไมครอนนี่มันแพร่เร็วนะครับแพร่เร็วแต่การป้องกันที่ดีก็คือการกระตุ้นวัคซีน นะครับเข็มสามเข็มสี่ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับก็ให้ไปฉีดให้เรียบร้อยนะครับให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจากหนักจะได้เป็นเบาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ในการดื่มการอะไรก็ ควรใช้แก้วคนละใบนะครับต่อไปก็จะพกแก้วคนออกจากบ้านนี่พกแก้วออกไปเลยเป็นแก้วพลาสติกนะครับแขวนข้อแขวนใส่เสือเลย ก็ก็ระมัดระวังนะครับก็ระมัดระวังเพราะว่ามันติดเร็ว แต่ในการติด แต่ละทีนี่กักตัวไม่เกินเจ็ดวันสิบวันประมาณนี้นะครับก็ก็หายแล้ว แต่มันก็เสียเวลานะครับแต่ก็เสียเวลาก็ฝากท่านผู้นำฝากพี่น้องเรา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
นะครับช่วยกันดูแลตรงนี้ โดยเฉพาะตำบลเราตำบลบะนี้ก็
สำหรับผู้ที่กดติดตามอยู่แล้ว ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตอนนี้มีอยู่เจ็ดแปดรายนะครับก็
เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปตอนเช็คเสียงนะครับ sound check นะครับ
ว่าจะปิดศูนย์ ซี ไอไม่ปิดได้สักทีนะครับว่าจะปิดทีไรก็เพิ่มมาเรื่อยๆ
แล้วเราจะพบมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับลูกหลานญาติพี่น้องเราที่